หญิงสาวแค่พูดกับแมว
女孩只是对猫说了一句，
แมวกลิ้งตัว
没想到下一秒猫竟真的翻起跟头，这个把一旁的侍卫看呆，
ไม่คิดว่าในวินาทีถัดไปแมวจะกลิ้งตัวจริงๆ สิ่งนี้ทำให้ทหารผู้รักษาความปลอดภัยที่อยู่ข้างๆมองตาค้าง
紧接着女孩又对他说了一句，
ตามมาหญิงสาวพูดกับมันอีก แมวทำการหลังกระโดด
不出意外，猫又成
ไม่มีอะไรผิดปกติ แมวก็ทำตามคำสั่งทำการหลังกระโดดอีกครั้ง คนแปลกคนแปลกจริงๆ คุณรออยู่ที่นี่ เจ้าชาย ทหารผู้รักษาความปลอดภัย
侍卫当即就带
ก็พาเธอไปพบกับองค์รัชทายาททันที
他去见
องค์รัชทายาทได้ยินว่าเธอสามารถฝึกสัตว์ได้
太子听闻他会驯兽，便命他上前驯服那匹桀骜不驯的猎马，而女孩只是上前轻抚几下，随即跟他低语几句后，
จึงสั่งให้เธอเข้าไปฝึกมัน หมาป่าเถื่อนที่ดื้อรั้นตัวนั้น และหญิงสาวแค่เข้าไปลูบมันเบาๆจากนั้นก็พูดกับมันเบาๆสักสองสามประโยค
便回报太子一切。
แล้วก็รายงานองค์รัชทายาทว่าทุกอย่างเรียบร้อย
等太子伸手去触碰时，
เมื่อองค์รัชทายาทยื่นมือไปสัมผัส
原本的烈马竟顿时温顺起来。
หมาป่าที่ดื้อรั้นก็กลับกลายเป็นเชื่องทันที
太子见他真有与动物交流的能力，便当即托付为自己办两件事。
องค์รัชทายาทเห็นว่าเธอมีความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์จริงๆ จึงมอบหมายให้เธอทำสองเรื่องให้กับเขาทันที
我要你办两件事：
ฉันต้องการให้คุณทำสองเรื่อง
一，
ให้ฉันฝึกสัตว์เลี้ยงเป็นเวลาสามปี
为我驯兽三年，我赏你俸禄三千两白银；
ฉันจะให้เงินเดือนคุณสามพันตำลึงเงิน และให้คุณเรียกหมื่นสัตว์เคารพมา
万事崇拜助我登上太子之位，
ช่วยให้ฉันขึ้นเป็นองค์รัชทายาท
我封你
ฉันจะให้คุณเป็นภรรยาอีกคนของเจ้าชาย
侧妃。
แต่ในขณะที่หญิงสาวคิดว่าทุกอย่างราบรื่น
可就在女孩以为一切顺利时，谁知三年期满之际，一只画眉鸟却匆忙的赶来叫醒
ใครจะรู้ว่าเมื่อครบสามปี นกอาเหมยตัวหนึ่งกลับรีบ มาที่นี่เพื่อปลุกหญิงสาว อาเฉาคุณรีบตื่นเถอะ รีบหนี เจ้าชายเขาหลอกคุณ อาเหมยคุณพูดว่าอะไร ฉันได้ยินเขาพูดว่า จะส่งคุณให้กับภรรยาเจ้าชาย ให้เป็นทาสหญิง คุณจะจริงจังที่จะแต่งงานกับคนที่ ผู้หญิงที่ฝึกสัตว์เลี้ยงเป็นภรรยาอีกคน
不过是帮他做手托子罢了。
แค่ ข้ออ้างให้เธอทำงานเท่านั้น
魏昭虽手怀绝技，
เว่ยเชาแม้จะมีทักษะพิเศษ แต่มีพื้นฐานต่ำต้อย
但出身卑微，我怎会真的娶她？
ฉันจะจริงจังแต่งงานกับเธอได้อย่างไร
那你
แล้วคุณ
到底要娶谁？
จะจะแต่งงานกับใครกันแน่ พิธีแต่งตั้งภรรยาในอีกสามวัน
三日后的封妃大典，太子妃的位置
ตำแหน่งภรรยาเจ้าชาย
只有
มีเพียงหนึ่งเดียว มีเพียงคุณ
只有那时我要他办事情办成，
ตอนนั้น ฉันต้องการให้เธอทำสิ่งที่ฉันต้องการให้สำเร็จ
他一年没用了，
เธอจึงไม่มีประโยชน์กับฉันอีกต่อไป
我便把他赏你做女仆，
ฉันจึงให้เธอเป็นสาวใช้ของเจ้า
可好？
ดีไหม
好啊，
ดีเลย แต่เธอจะยินดีไหม
可是他能情愿吗？
从前做我的女奴，
เมื่อก่อนเป็นสาวใช้ของฉัน
现在做你的女奴又如何？
ตอนนี้ จะเป็นสาวใช้ของเจ้าก็ยังไง
有什么不情愿？
มีอะไรที่ไม่ยินดีบ้าง แค่เปลี่ยนเจ้านายเท่านั้น
换个主子而已。
正好，
พอดีเลย
我宫中缺个洗脚婢，
ในวังของฉันขาดสาวใช้ล้างเท้า
那就让他
งั้นก็ให้เธอ
来。
มาช่วยดูแลเธอ อ่า เว่ยเชารีบหนีไปเถอะ ฉันจะทำ ภรรยาเจ้าชายมาแล้ว คารวะภรรยาเจ้าชาย
你
คุณ
就是李慧章？
คือเว่ยเชาที่ฝึกสัตว์ ใช่ ภรรยาเจ้าชายถาม ยังไม่ยอมเงยหน้าขึ้นอีกหรือ นั่นคือสัตว์ของเจ้า ใช่ คนแบบไหน ก็เลี้ยงออกมาเป็นแบบนั้น สัตว์ของเจ้า ปาเถื่อน ต่ำต้อย หากอาเหมย มีที่ทำให้ท่านไม่พอใจ เว่ยเชาขออภัยแทนเธอ
向你请罪。
ขออภัยแทนเธอ คุณจะรับผิดชอบได้ไหม สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งกล้าทำ
竟敢
กระทำความผิดอันใหญ่หลวง รังแกอาเฉา คุณเป็นผู้หญิงที่เลว ถ้าคุณฝึกไม่ดี งั้นให้ข้าฝึกแทนคุณเถอะ เอามันมาสิ ภรรยาเจ้าชาย คิดถึงมันทำไม ลงโทษ ฮึม ข้าจะประหารมัน
要处死他！
จับตัวไป ใช่ อาเฉาอย่ากลัว ข้าจะไปหาท่านรัชทายาทช่วย อย่าไป เขาจะฆ่าคุณ ยังกล้าบอกให้มันอย่าไป หาตาย ข้าจะฆ่าคุณ ข้าจะฆ่าคุณสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน เจ็บจัง อาเหมย ไปให้พ้นพ้น ไปให้พ้น ข้าจะฆ่าคุณ ใครสามารถบอกข้าได้ ที่นี่เกิดเรื่องอะไร อาเหมย ใครสามารถบอกข้าได้ นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านรัชทายาท สาวใช้คนนี้ กล้าสั่งให้นกของเธอมาจิกข้า ดูสิ เว่ยเชาคุณกล้าหาญขึ้นจริงๆ กลับไปที่ท่าน ไม่ใช่ว่าข้าตั้งใจสั่ง อาเหมยตกใจ จึงทำให้บาดเจ็บภรรยาเจ้าชาย คุณโกหก คุณเป็นผู้ฝึกสัตว์ นกนั้นชัดเจนว่า ได้รับคำสั่งจากคุณ จึงตั้งใจทำร้าย ท่านรัชทายาท นกนั้นก็แน่นอนว่า ได้รับคำสั่งจากเธอ จึงตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นบนหัวข้า ดึง ยังไงก็ เธอได้วางแผนทำร้ายฉันหลายครั้งแล้ว คุณต้องลงโทษเธอ และนกตายตัวนั้นด้วย เว่ยเชา คุณในฐานะผู้ฝึกสัตว์ดูแลไม่ดี ส่วนมัน นกที่ทำร้าย สมควรตาย พระองค์ ขอพระองค์โปรดเห็นใจในสิ่งที่ฉันทำเพื่อพระองค์ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ฝึกสัตว์มาสามปี โปรดไว้ชีวิตมัน ฉันจะไม่ให้มันทำผิดอีกแน่นอน ไม่ องค์รัชทายาท โปรดมอบนกตัวนี้ให้ฉัน ฉันจะจัดการด้วยตัวเอง ลงโทษสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ให้เธอ ให้เธอ อาเหมยรีบบินไป องค์รัชทายาท เว่ยเชา คุณกล้าจริงๆ เว่ยเชาได้ขัดคำสั่งภรรยาเจ้าชายหลายครั้ง ลงโทษ ตีด้วยไม้สิบครั้ง พูดถึงความเมตตาของพระราชา แต่เป็นเพียงบ้านของจักรพรรดิที่ไร้ความปราณี สามปีของนายและบ่าว แกล้งทำเป็นสัญญาแต่งงาน แต่จริงๆแล้วใช้เสร็จก็ทิ้ง สุดท้ายก็ต้องถูกส่งไปเป็นทาส อาเหมยพูดถูก ฉันจะไป ฉันควรไปแล้ว
是你。
นี่คือสมุนไพรที่ดี แมว คุณมาได้ยังไง เจ้านายของฉันกลับมาแล้ว ฉันพาเขาเข้าวัง ฉันได้กลิ่นของคุณ ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง ดีจริงๆ คน รีบทานยาเถอะ ทานยาแล้ว ก็จะไม่เจ็บแล้ว ขอบคุณคุณ คน ทำไมคุณถึงได้รับบาดเจ็บ คุณตามคนนั้นไปเหรอ ใช้ชีวิตไม่ดีเหรอ ดี ก็ไม่ดี ฉันจะออกจากที่นี่แล้ว คน คุณจะไปไหน ไม่รู้ แต่ฉันคิดว่าจะเป็นที่ห่างจากพระราชวังนี้ เป็นที่ไกลมากๆใช่ไหม คุณชื่ออะไร ต่อไปฉันจะเรียกเขาว่าท่าน พาฉันออกจากวัง ไปเล่นกับคุณ ฉันชื่อเว่ยเชา แล้วคุณล่ะ ฉันชื่อเสี่ยวเฟยเลี่ยน
萧飞恋，
อ๋อคุณชื่อเสี่ยวเฟยเลี่ยนเหรอ ฉันคิดว่าชื่อของคุณคือ แบบว่าหมายถึงเจ้าขาวใหญ่หรือเจ้าขาวเล็ก แมวตัวอื่นสามารถเรียกได้ แต่ฉันไม่เหมือน เจ้าของของฉัน มีความสง่างามเป็นพิเศษ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง ตอนนี้คุณอ้วนขึ้นมากเลย คงจะบอกได้ว่าท่านของคุณ ดูแลคุณเป็นอย่างดี เขาเป็นคนดี เหมือนกับคุณ คน ฉันขอตัวไปก่อน ฉันได้กลิ่น กลิ่นอาหารที่กำลังจะเสิร์ฟ ท่านของฉันบอกให้เข้าไปในวัง จะได้กินอาหารมื้อใหญ่ ดี งั้นลาก่อนนะ ฉันจะไม่ไปส่งคุณแล้ว ไปกินข้าวกันเถอะ สัญญาสามปี คิดดูแล้ว ก็ครบแล้ว ฉันต้องการให้คุณทำสองเรื่อง ฝึกสัตว์ให้ฉันสามปี ฉันจะให้เงินเดือนคุณสามพันตำลึงเงิน เรียกมาให้ฉัน หมื่นสัตว์เคารพ ช่วยให้ฉันขึ้นเป็นองค์รัชทายาท ฉันจะให้ตำแหน่งคุณ ตำแหน่งภรรยาอีกคนของเจ้าชาย อ่า สองเรื่องนี้ ฉันได้ทำให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่เป็นหนี้เขา ฉันรับสามพันตำลึงเงินแล้ว ตำแหน่งภรรยาอีกคนของเจ้าชายฉันไม่เอาแล้ว เขาเป็นคนวางแผนกับฉันก่อน ฉันเดินจากไปโดยไม่มีความรู้สึกผิด เสี่ยวเฟยเลี่ยนคุณอีกแล้ว เสี่ยวเฟยเลี่ยนคือใคร คุณมีบาดแผลอยู่ ไม่สะดวกที่จะไหว้ ขอบคุณพระองค์ ข้าถามคุณ เสี่ยวเฟยเลี่ยนคือใคร แค่สัตว์ตัวหนึ่ง พระองค์จะไม่ใส่ใจหรอก เว่ยเชา คุณกำลังงอนข้าอยู่หรือ แค่ตัวหนึ่ง ตายไปมันจะสำคัญอะไร คุณถึงกับต้องทำเรื่องนี้ เห็นแล้วนึกถึง ทำให้ข้าล่าช้าในเรื่องที่ให้คุณทำ พระองค์ สัญญาสามปีของเราสิ้นสุดแล้ว ข้าจะไม่ทำงานให้ท่านอีกแล้ว ข้ารู้ เจ้าจะต้องเป็นภรรยาอีกคนของเจ้าชายแล้ว แน่นอนว่าข้าไม่อยากเป็นผู้ฝึกสัตว์ พระองค์ ท่านจริงๆหรือที่จะให้ข้าทำภรรยาอีกคนของท่านใช่ไหม นั่นเป็นเรื่องธรรมดา อีกสองวันจะเป็นพิธีแต่งตั้งภรรยา ข้าจะทำตามสัญญา รับท่านเป็นภรรยาอีกคน แต่ สิ่งที่ข้าให้ท่านทำ สัญญาณดีจากหมื่นสัตว์เคารพ ไม่สามารถหยุดได้ เขาตอนนี้ทำตัวเหมือนสุภาพกับข้า เพราะเขายังต้องการข้า อีกสองวัน กลัวว่าเมื่อถึงเวลาจะเปิดเผยความจริง เปลี่ยนใจไม่รู้จักคน เว่ยเชา เจ้ามักจะซื่อสัตย์และเชื่อฟัง เชื่อฟังคำสั่งของข้า สองวันนี้ อย่าออกไปข้างนอกมาก เพื่อไม่ให้เจอเลออัน ทำให้เธอไม่สบายใจ ต่อไป ข้าจะจัดการให้เจ้า งานใหม่ เว่ยเชา เชื่อฟังพระองค์ ข้ายังมีเรื่องสำคัญ เจ้ารักษาตัวให้ดี เขาได้ตัดสินใจแล้ว ส่งข้าไปเป็นทาสหญิงของเลออัน แน่นอนว่าจะไม่ปล่อยข้าไป หากต้องการหนี วันพิธีแต่งตั้งภรรยา นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ขณะนี้ยังขาดใบอนุญาตเดินทางอีกหนึ่งใบ ไม่รู้ว่าอาเหมยบินไปไหนแล้ว ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ มันจะหาอาหารไม่เจอหรือเปล่า หิวท้องว่างแล้ว เหมียว เสี่ยวเฟยเหลียนทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เสี่ยวเฟยเหลียน เธอไปไหนมาจริงๆ คน ฉันพาเจ้านายของฉันมา มาเจอเธอแล้ว มาทำความรู้จักกันหน่อย ฉันไปแล้ว สวีเฟยนี่ เธอไปไหน ขุนนางผู้รักษาการกระทรวงการคลังกู้เหวยเหยียน ขอโทษที่รบกวน ไม่ได้รบกวน ไม่ทราบว่าสาวน้อยมีชื่อว่าอะไร ฉันชื่อเว่ยเฉา เป็นนักฝึกสัตว์ เมื่อก่อนฉันถูกเนรเทศ ดูแลตัวเองอย่างยาก ไม่มีทางเลือก จะปล่อยเสี่ยวเฟยเหลียนไว้ในเมืองหลวง มันสนิทกับสาวน้อย คิดว่าสาวน้อยคงดูแลมัน ถ้าสาวน้อยมีเรื่องลำบากในอนาคต กู้จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ฉัน คนพูดภาษาคน ไม่ปิดบัง ฉันมีเรื่องหนึ่ง ต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านกู้ สาวน้อย แต่พูดได้ไม่เป็นไร ฉันอยากออกจากที่นี่ ต้องการใบอนุญาต นี่ไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่ทำไมหญิงสาวถึง ฉันไม่เหมาะกับที่นี่ และไม่อยากอยู่ที่นี่อีก หญิงสาวสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ เห็นได้ชัดว่าจิตใจบริสุทธิ์ สถานที่แบบนี้ในพระราชวังตะวันออก จริงๆแล้วไม่เหมาะกับหญิงสาว ท้องฟ้าและแผ่นดินกว้างใหญ่ หญิงสาวจะต้องสามารถ ในโลกภายนอก หาแหล่งที่ดีได้ งั้นก็ต้องรบกวนท่านกู้แล้ว คุณชัดเจนว่าเป็นแมว ทำไมถึงประจบประแจงขนาดนี้ ในวังมีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด ปกติแล้วคงจะบินออกไปได้ยาก แต่พรุ่งนี้องค์รัชทายาทจะแต่งงาน แน่นอนว่าจะมีการผ่อนคลาย คืนพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืน ฉันจะให้เซียวเฟยฝึกใบอนุญาต ให้ส่งมา ดี คน จับเรามาทำอะไร มีคนจะเข้าพิธีแต่งงาน หวังว่าเราจะให้คู่บ่าวสาว เสริมโชคลาภ ที่นี่ไม่มีอะไรอร่อย ฉันเบื่อหนอนแล้ว ก็ต้องทำใจหน่อย กินอะไรก็กินไปเถอะ เป็นเมล็ดข้าวสาลี ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของขวัญ เซียวเฟยเหลียน คุณมาถึงแล้วเหรอ คน นี่คือใบทาง ขอบคุณนัก ไม่เป็นไร แต่ฉันต้องบอกอะไรสักอย่าง เอานี่ไปให้คุณจริงๆ ยุ่งยากมาก คนโง่ที่เจอระหว่างทาง คิดว่าฉันจะกินกระดาษ เกือบจะถูกแย่งไป เอาไปเผาในเตา คุณลำบากจริงๆ คน คุณเตรียมตัวหนีหรือยัง ไป ไปไหน คุณจะไปที่ไหน ไปคุยกับสัตว์ที่รู้จัก ให้พวกมันกินอะไรหน่อย โกมิงฤทธิ์ไปแต่งงานกับเลออันก่อน คุณก็รู้ เธอเป็นภรรยาหลัก รอรับเธอเสร็จแล้ว โกจะกลับมารับคุณอีก ไปที่วังของเธอเพื่อทักทาย ใช่ เซียวเฟยเหลียน ไป คน คุณออกตอนเช้า ทหารรักษาการเหล่านี้ พวกเขาจะเปลี่ยนเวลากันตอนเช้า คน คุณออกจากประตูทางตะวันตกเฉียงเหนือ เส้นทางลาดตระเวนของพวกเขาในคืนนี้ จะไม่ผ่านประตูทางตะวันตกเฉียงเหนือ ขอบคุณพวกคุณ คน จะไปที่ไหน ไปสู่โจว ถ้าพวกคุณก็ไป ลงใต้เพื่อหนีหนาว เรามีโชคได้พบกันอีก เออถ้า พวกคุณเจอนกที่ชื่อ อาเหมยที่เป็นนกขุนทอง จำไว้ว่าต้องบอกมัน อาเฉาฟังมันพูด มันวิ่งไปแล้ว เรารู้แล้ว ฟังแล้วให้ฉันดูหน่อย ไปกันเถอะไปกันเถอะ ต่อไป ฉันมีเงิน มีความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์ ทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆ เซียวเฟยเหลียนขอบคุณคุณ สามปีก่อนฉันเข้ามาในเมือง คือคุณที่ชี้ทางให้ฉัน สามปีหลังฉันออกจากเมือง คือคุณที่ให้แรงบันดาลใจฉัน คนอย่าทำให้รู้สึกซาบซึ้ง แมวจะรู้สึกไม่สบายใจ อืม นั่น ลาก่อน แมว ลาก่อน ไปกันเถอะไปกันเถอะ อุ้ย คุณเป็นอะไรไป องค์รัชทายาท เกิดอะไรขึ้น ม้าตัวนี้ชัดเจน ที่ถูกฝึกมาอย่างดี วันนี้ไม่รู้ทำไม อารมณ์เปลี่ยนไปมาก กลัวว่าอาจจะกินยาผิด ให้คนเรียกเว่ยเชามาที่นี่ ครับ องค์รัชทายาท ทำไมไม่ไปตรงๆ ไปหาที่ห้องนอนของเว่ยเชา วันนี้เป็นวันดีของเรา ฉันเตรียมไว้ให้เธอแล้ว เหล้าลดความเศร้าอยู่ไหน ก็ได้ ใช้โอกาสนี้ ก็ควรบอกเธอสักหน่อย เรื่องการเปลี่ยนเจ้าของ ให้เธอรู้ ฉันได้มอบเธอให้กับคุณแล้ว ในอนาคต คุณจะเป็นเจ้านายคนใหม่ของเธอ เลืออันขอบคุณมาก องค์รัชทายาทพี่ชาย องค์รัชทายาทและภรรยาเจ้าชายมาแล้ว กลับไม่ออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง ช่างไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตา ช่างมีท่าทีใหญ่โตจริงๆ คนอื่นเขาจริงจังกับการ เป็นภรรยาอีกคนของเจ้าชายแล้ว เว่ยเชาเปิดประตู เว่ยเชา เนื้อ เว่ยเชาอยู่ไหน กลับไปที่พระองค์ คุณหญิงเว่ย เธอไปแล้ว อะไร